ได้เงินผู้แก่ผู้เฒ่าด้วย
อืม อ๋อ
นี่คือเงิน500 บาทเนี่ยให้เป็นแค่กำลังใจ
ค่ะ
เราไม่ใช่ว่าเขามีกินบำเหน็จบำนาญแล้วเขามีใช้จ่ายแล้ว
ไม่ไม่อืมอืม
เราไม่ต้องให้เขา นั่นคือเขาอยู่ที่บ้านซึ่งคนที่เคยทำงานและกลับมาอยู่ที่บ้าน
อืม
เฉยๆพอเขาได้เงินจากหลวงรัฐบาลมา 500โอ้กำลังใจแล้ว500
กำลังใจ
บาทนี้จะมาสร้างกุศลให้กับผู้ที่ไม่มีเงินนะ
อ๋อเขาดีใจนะ
เพราะเขาไม่เอานะเงินนี้เขาได้มา500โอ้
อ๋อ เขาแจกแล้ว
ไอ้เพื่อนเรา ดันมาตกทุกข์ได้ยากมันเห็นมันเอาไปให้มันไปซื้ออะไรให้มันนี่คือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เกื้อกูลกัน
อ๋อ น้ำใจ ได้กลับมาเป็นสังคมไทยแบบเดิม
นะคะ ใช่ ใช่แล้วก็ได้ดูแลกันด้วยว่าเพื่อนเราตกทุกข์ได้ยากเงิน500 บาทนี้ก็สามารถซื้อข้าวให้เขาได้กี่วันแล้ว
ๆถ้าพูดถึง
กฎหมายผู้สูงอายุเนี้ย
อ๋อ
ออกมาแล้วอย่างเงี้ย
นี่พี่วรศุลีช่วยผลักดันด้วย
เราเขียนร่างเราสอบมาได้ครั้งนี้ปุ๊บเราเอารัฐธรรมนูญปี 2550 มาในมาตรา 53 นี้กำหนดให้ผู้ที่มีอายุ 60 ปีน่ะควรจะต้องได้รับการดูแลของฝ่ายรัฐบาลนะคะในด้านเบี้ยยังชีพค่ะ
โอ้ดีจังเลยค่ะเมืองนอกเขาทำมานานแล้ว
มีให้สามารถกู้เงินมาได้เมืองนอกนะเมืองนอกได้ตั้งกี่พันฟังไอ้เรานี่500
อืม ใช่
บาทให้เขาเถอะอย่างนี้นะคะให้เขาเถอะ
<laughs> ใช่จริงๆแล้วคนจะอยู่ถึงอายุ60เนี่ยก็มีไม่เหลื่อเยอะแล้วเดี๋ยวนี้
ใช มีไม่เหลือเยอะเพราะสถิติของกระทรวงสาธารณสุขนะผู้ชายนี่ 55ผู้ชาย
นะคะ ค่ะ เมาเหล้าแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ
55 ผู้หญิง 50ผู้หญิงไม่เกิน60ไปแล้วอย่างเงี้ย
อ๋อคลอดลูกเยอะ
ว่ามันมีมะเร็งมดลูกมะเร็งเต้านมมะเร็งอะไรอะไรเยอะแยะอย่างนี้นะคะ
<laughs> อ๋อ ใช่เขาอยู่รอดมาถึง60นี่ควรจะให้เขา
ค่ะเมื่อออกสู่ก็ดีแล้วไอ้กลุ่มที่
ค่ะ แม่ดิฉันนั่งยิ้มเลยค่ะ
ลงทะเบียน60นี้นะคะค่ะเท่ากับว่าเป็นปูชนียบุคคลแล้วแหละ
<laughs> ค่ะ ได้แหละ ใช่ต้องยกย่องให้เขาหน่อยเขาบอกมา1,000นี่เขาดีใจมากเลยเงินแม่1,000เงินแม่
ค่ะตอนนี้ <laughs> ไม่แน่นะจะถึง 2,000 นู้นนะเกือบถึง 2,000 แน่
<laughs> เขาเก็บได้คุณยายนี่เก็บได้ 4,000 นี่เขาดีใจเลย
ถ้าการกระตุ้นเศรษฐกิจของบ้านเราได้ดีนะได้ 2,000
อ๋อ แล้วไอ้นี่เขาไปสร้างประโยชน์เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ทวีแล้วทวีอีกใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ มีกฎหมายหลายฉบับกฎหมายสภาเกษตรกรแห่งชาติตอนนี้ออกมาละ
โอ้อันนี้เดี๋ยวเราค่อยพูดกันในรายละเอียดนะคะ
ค่ะนี่แหละค่ะดีใจนะคะว่าเรามาเป็นสสและเราสามารถที่ไปเขียนกฎหมายให้กับเขาตอนนี้เมื่อมีกฎหมายหลายอย่างที่รอไว้อยู่
ค่ะ อืม
อย่างเช่นกฎหมายว่าด้วยสิทธิของสิทธิแปลงเพศ
อ๋อเรื่องนี้ก็น่าคุยเหมือนกันนะคะเรื่องที่ผู้ชายสามารถแปลงเพศได้
ในส่วนของ คำว่าคนใช่ไหม
อืม
มีชายกับหญิงนั่นเองแต่ตอนนี้ในสังคมของเราว่า
ใช่ มันมีหลายอย่างผู้ฉิง
ชาย ผู้หญิงประเภท2ผู้ชายประเภท3อะไรไม่รู้ <laughs> ไม่รู้อะไรเยอะแยะอย่างนี้นะคะค่ะ
<laughs> นี่อย่าไปว่านะคะเดี๋ยวไม่สวยนะคะ
แล้ว กระเทยกระเทียมอะไรไม่รู้อย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวไม่สวยนะคะ
อ๋อไม่สวยค่ะ
ช่างแต่งหน้าเรานี่ผู้ฉิงทั้งนั้นเลยนะคะ
อ๋อไม่ค่ะเขาจะเป็น ร่างกายสรีระนี่คือผู้ชายแต่ในด้านฮอร์โมนในร่างกายเขาอาจจะเป็นอีกอันหนึ่ง
แต่จิตใจ ถ้าถามเรื่องหมอจิตวิทยาหมอจิตวิทยาเขาจะบอกว่าเป็นเรื่องความชอบที่แตกต่างกันเอาละค่ะเดี๋ยวในช่วงหน้านะคะเราจะมาพูดคุยถึงกฎหมายใหม่ๆนะคะที่เมื่อกี้คุณวรศุลีพูดถึงในเรื่องของกฎหมายการเกษตรแล้วก็เราจะพูดถึงในเรื่องท้องถิ่นท้องที่ของเธอที่มุกดาหารค่ะเดี๋ยวเราพักสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ หมอจิตวิทยา ค่ะ ค่ะ
กลับมาพบกับผู้อาสากันอีกแล้วนะคะ คุณวรศุลีหรือสสจังหวัดมุกดาหารนะคะกำลังพูดคุยกับเราอยู่เขาผลักดันกฎหมายหลายอย่างมากเลยที่เราไม่รู้จักนะคะ ตอนนี้ขอย้อนกลับมาถามเลยเถอะว่ากฎหมายเนี่ยเป็นเรื่องของประชาชนส่วนใหญ่ ซึ่งเกิด ผลประโยชน์กับประชาชนส่วนมาก แล้วท้องถิ่นเราล่ะ พื้นถิ่นเราอย่างพื้นที่ที่มุกดาหารเนี่ยเราต้องไปรับรู้ปัญหาไปช่วยเขาแก้ปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
คือการเป็นสสนี่คะ
อืม
บอกว่าเป็นคนที่ร่างและแก้กฎหมาย
ใช
ที่นี้กฎหมายคือใครใช้ก็คือประชาชนต้องมาใช้นะคะ
ประชาช น อืม
เราจะไม่ว่าว่าท้องถิ่นหรือในตัวเมือง
อืม
ทุกๆพื้นที่ต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย
ค่ะ
ทีนี้ก่อนที่เราจะเขียนและร่างออกมาเนี่ยเราต้องรู้ปัญหาในท้องถิ่นจริงๆซะก่อน
อื
ว่าปัญหานี้มันเกิดขึ้นมาอย่างไรแล้วเราจะสามารถเขียนเพื่อคุ้มครองเขาได้อย่างไรนะคะ
ม อืม ก็คือว่าเรา
เมื่อมีกฎหมายออกมาละ
จะต้องช่วยเหลือดูแลคนในท้องถิ่น
กฎหมายนี้ ค่ะคือต้องเป็นกฎหมายที่แก้ปัญหาให้กับเขา
อืม
ไม่ใช่สร้างปัญหาให้กับเขา
ค่ะ
คือต้องเป็นกฎหมายที่แก้ปัญหาให้กับเขาแล้วก็คุ้มครองให้กับเขา
อ๋อ
คือคุ้มครองให้แก้ปัญหาแล้วก็ต้องคุ้มครองว่าส่วนที่เราแก้ไปนั้นเราสามารถคุ้มครองเขาได้ไหม
ป้องกันไว้อีกอย่าให้มันเกิดปัญหาใหม
แล้วก็ป้อง่กันไม่ให้มีปัญหาเกิดขึ้นอีกนะคะนี่แหละค่ะคือเป็นการว่าเนื้อหาของกฎหมายนั้นต้องมวลรวมไปทั้งหมดเลย
เออ โอ้โหยากนะ
มีทั้งแก้มีทั้งป้องกันมีทั้งคุ้มครองมีทั้งดูแลทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ
อืม ทุกสุขของประชาชน
ค่ะอย่างเช่นกฎหมายผู้สูงอายุเขาก็ว่ากันไปหมดบอกว่าเอ้าคนที่มีเงินเดือนแล้วทำไมต้องไปให้อย่างนี้นะคะอย่างเช่น
อืม อ่ายังทำงานมีเงินเดือนอยู่
ครั้งก่อนที่รัฐบาลออกมาบอกว่าเช็คช่วยชาติ
ค่ะ
ค่ะเช็คช่วยชาติเนี้ยถ้าให้ 2,000 ชาวบ้านอยู่ในพื้นที่ก็บอกว่าเอ้าเขามีเงินเดือนแล้วทำไมต้องให้เขา
2,000 2,000
2,000 ไอ้พวกค่อยนี่ไอ้พวกเราที่อยู่ในพื้นที่นี่ทุกเดิมตกทุกได้ยากไม่มีเงินใช้อยู่ทำไมไม่ให้นั่นก็คือเป็นกฎหมายอีกฉบับหนึ่งนะคะ
อืม อืม ค่ะ
มันเป็นกฎหมายในส่วนของเงินประกันสังคม เป็นกฎหมายว่าด้วยการแรงงานของใช้การใช้แรงงาน
อ๋อ คือคนที่เคยทำประกันสังคมมา
ค่ะเป็นผู้กฎหมายภายใต้กฎหมายแรงงาน
อ่า
ผู้ที่ใช้แรงงานผู้ที่กินเงินเดือนจะต้องมีเงินสมทบประกันสังคมนะคะสมทบประกันสังคมแต่ละปีแต่ละปีจากที่แต่ก่อนที่ก็กำหนด50
ค่ะ อืม
สตางค์เพิ่มขึ้นไปเป็น5 บาทอย่างเงี้ย
ค่ะ
เงินมันกองอยู่ในตรงนั้นค่ะเงินไปกองอยู่ตรงนั้นบริเวณในการประกันสังคมนี้เผอิญว่าผู้ที่ทำงานนั้น
เออ ค่ะ
ก็ไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่ได้ใช้เงินกองทุนนี้ออกมา
ก็เงินก็เหลือเยอะแยะ
ค่ะเงินก็เหลือเยอะแยะ
อืม
พอเงินเหลือเยอะแยะปุ๊บมาเจอสภาวะเศรษฐกิจมันตกใช่ไหม
อ๋อก็ไม่มีเงินจะใช้
ตกงานอย่างเงี้ย
เข้าใจแล้วก็เหมือนกับว่าถ้าเรามองในระบบเศรษฐกิจแบบแมกโครเนี่ยตอนนี้ประเทศชาติกำลังเศรษฐกิจตกต่ำเนี่ยเงินมันจะฝืด
ตกงาน ค่ะ ค่ะ
ไม่มีใครเอาเงินออกมาจับจ่ายใช้สอย หน้าที่รัฐบาลส่วนหนึ่งคือต้องมีการจ่ายรายจ่ายจากภาษีเงินได้ที่มันเหลืออยู่เนี่ยเพื่อให้มีเงินเข้ามาหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งการจะหมุนเวียนกลับคืนมาเนี่ยก็ควรจะเป็นผู้ที่ควรได้รับผลประโยชน์ถูกต้องไหมคะ
ค่ะไม่คือก็คือเอาเงินในส่วนของประกันสังคมนะ
นั่นแหละผู้ที่ควรจะได้รับ
เอาเงินกองนั้นคือเป็นเงินของเขาเอง
ของเขามาจ่ายคืนเขา
ไม่ใช่ว่าเอาเงินของภาษีราษฎรไม่ใช่เอาของคนอื่นแต่เอาเงินของเขานั่นแหละค่ะกลับมาให้เขาอย่างเงี้ย
คนอื่น เพื่อที่จะให้เกิดการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเพื่อให้เงินไม่ฝืดเคือง
ค่ะ ให้เขาได้ใช้จ่ายเพราะหนึ่งเขาตกงานสองเงินเดือนโดนตัด
อืม ค่ะ ค่ะ
สามเบี้ยเลี้ยงโดนตัดเงินค่าใช้จ่ายในบ้านไม่พอแต่เงินแค่
ค่ะ อืม
2,000 มันก็แค่ได้ใช้แค่หน่อยเดียวเท่านั้นเองล่ะแต่ว่า
อ๋อแต่มันก็ทำให้เศรษฐกิจพัฒนาได้บ้าง
มันก็สามารถที่ช่วยเขาได้เงิน 2,000 นี้นิดหน่อยก็ยังดีค่ะก็ไปซื้อถ้าเราไปซื้อน้ำปูน้ำปลามาบ้านใช่ไหม
นิดหน่อยก็ยังดีเป็นกำลังใจ โอ้โหกินซื้อน้ำปลา
เออ ค่ะมา
ซื้อได้เป็นโหลนะคะคุณ
ซื้อได้กี่โหลนู่นน่ะอ๋อซื้อเสื้อผ้าอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
โรงงานน้ำปลาก็ได้ทำใช่ไหมคนที่ขายปลาก็ได้ขายคนที่ขายเกลือก็ได้ขาย
ใช่นะเป็นเกิดการ multiplier ค่ะ อืม
คนที่เราทำโรงงานขวดก็ได้ทำ
เฮ้ยนี่เป็นการคิดที่ถูกต้อง
นะคะ พอคนที่อยู่ คนที่ไม่มีงานทำตกงานเดินเดินผ่านไปเห็นขวดอยู่หน้าบ้านเก็บขวดไปขายก็มีงานทำค่ะ
เก็บขวดไปขาย ก็ยังได้ขายอ้าวโหนี่คุณคิดไกลมาก
นี่แหละค่ะมันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างหนึ่งนะคะ
ใช่เขาเรียกว่าตัวทวีคูณนะคะ
ค่ะ เราถึงบอกว่าเงินของผู้สูงอายุนี่500 ถ้าเราใช้เงิน500นี้ได้เป็นประโยชน์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะได้ถึง 2,000
ใช่มันเป็นทวีคูณ
เพราะว่าไงเราบอกว่าส่วนมากคนแก่คนเฒ่าเนี้ย บางคนนะ
อืม
บางคนนี่คิดว่าคนแก่คนเฒ่านั่งอยู่ในบ้านไม่ได้คิดอะไร
ไม่รู้อะไรหรอกอืม
ไม่ คิดแต่ไปซื้อแต่เลขอย่างเดียว
ซื้อหวย
ซื้อหวยอย่างเดียว
ไม่ใช่
ไปซื้อหวยอย่างเดียวหรือไม่ก็ไปทำบุญในวัดอย่างเดียวอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ให้เงินเด็กไปเล่นเกมเล่นอะไรซึ่งมันไม่ใช่
อ๋อ ใช่
เราต้องมาบอกว่าผู้แก่ผู้เฒ่านี้บางทีเขาไม่มีเอาลูกหลานเขาอยากกินขนม
อืม เขาก็ซื้อให้กิน
เขาก็ซื้อให้กินใช่ไหม
มีน้ำใจมีความรักผูกพันในครอบครัว
ไม่มีค่ารถไปโรงเรียนเราก็ให้เป็นค่ารถ
อ่า
อย่างเงี้ยนี่คือเงิน500 บาทนั้น
เขาภูมิใจนะ
มันค่ะเขาภูมิใจแล้วก็สามารถ
เออหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจได
มากระตุ้นเศรษฐกิจให้หมุนเวียน้ได้นะ
ใช่ค่ะแล้วอย่างในท้องถิ่นของมุกดาหารเองเห็นบอกว่าล่าสุดมีการ
ค่ะ
ร่างกฎหมายเกี่ยวกับเกษตรกร
ค่ะ
เป็นยังไงคะ
เราได้เตรียมตัวเป็นผู้ร่างซึ่งครั้งแรกเนี่ยค่ะเราก็ได้เกษตรกรกลุ่มหนึ่งนะคะ
อืม
ได้มาบอกว่าอยากจะผลักดันในกฎหมายเกษตรกรแห่งชาติ
ค่ะ
เพราะตัวเกษตรกรนี้เป็นกระดูกสันหลังของชาติ
ใช่เพราะว่าเป็น
หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินใช่ไหม
คนจำนวนมากที่สุด
ค่ะเป็นคนจำนวนมากในจังหวัดมุกดาหารเนี่ย
อาชีพที่สุด
85% นะคะ
เป็นเกษตรกร
เป็นเกษตรกรเป็นชาวไร่ชาวนาอย่างนี้ค่ะ
ในประเทศไทยนี่ก็ประมาณ 70%แล้วล่ะ ค่ะ
ชาวไร่ชาวนาปลูกข้าวปลูกอ้อยปลูกมันปลูกยางอย่างเงี้ย
เกษตรกรทั้งนั้นแล้วแต่ว่าทำพืชอะไร
ค่ะ ค่ะใช่
อืม
มีก็อยู่เป็นประมงก็มีอย่างนี้นะคะ
อืม
ค่ะแต่กลุ่มนี้นะยิ่งทำยิ่งจน
อ๋อเกษตรกรยิ่งทำยิ่งทำไมยิ่งจน
ไม่คือไม่มีสิทธิ์และไม่มีอำนาจไม่มีการใช้ความคิดเห็นของตนเอง
ซึ่งมันแตกต่างจากอย่างประเทศญี่ปุ่นนะประเทศญี่ปุ่นเกษตรกรนี่ร่ำรวยมากเพราะเขาประกันราคาข้าวเขาเห็นความสำคัญของพืชผลการเกษตร
ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ ไม่การประกันราคานี้เขากลุ่มเขาเป็นตัวกำหนดการประกันราคาของเขาเอง
อ่า อืม
ก็เลยปรากฏว่ามีกฎหมายนะคะกฎหมายที่เราเขียนออกมาเราเขียนเป็นกฎหมายว่าด้วยเกษตรกรแห่งชาติ
ค่ะ เป็นยังไงคะ
ทีนี้กลับมาก็คือถ้าเกษตรกรแห่งชาตินี้มันก็คือโดดๆเป็นเฉพาะเกษตรกร
อืม
ทางสภาผู้แทนราษฎรก็คือกลุ่มสสทั้งหลายก็คือได้กลับมาว่าเอาอย่างนี้ไหมวรศุลีเราก็มาเขียนเป็นกฎหมายสภาเกษตรกรแห่งชาติ
อ่
เป็นสภาของเกษตรกรเลยเหมือนสภาผู้แทนราษฎร
อืม อืม
อย่างเงี้ยสภาผู้แทนราษฎรมีหน้าที่ในการเขียนกฎหมายโดยที่ไปเอาปัญหาในพื้นที่มาเขียนเป็นกฎหมายทีนี้สภาเกษตรกรแห่งชาติก็จะต้องเหมือนในสภาก็เราเอาความคิดเห็นของการเป็นเกษตรกร
มาเขียน ในพื้นที่
เราไม่ทำพื้นที่ในพื้นที่นามีปัญหาเรื่องภัยแล้งมีปัญหาเรื่องเพี้ยลงนาเพี้ยลงลาในมันอย่างเงี้ย
อืม เออเออ ต้องคนที่เป็นเกษตรกรถึงจะเข้าใจปัญหาเออ
เราก็เปิดสภา เราก็เปิดสภาของตัวเอง
อืม
แล้วก็มาพูดคุยกันว่าเราจะทำการแก้ไขอย่างไร
อืม
ใช้ความคิดของตนเองซึ่งเรามีความชำนาญด้าน
ค่ะ